นี่คือบิ๊กเก๋าโจขาใหญ่
หืมเนี่ยผมนี่แหละบิ๊ก
ตัวใหญ่สุดๆในแถวเนี้ยบิ๊กตัวใหญ่จนดูน่าเกรงขามสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เอ้ยฉันไม่เกี่ยวไปไปเกะกะจริงๆเลยพวกนายเนี่ย
เขาชื่นชมการกินชนิดไม่เลือกอาหารและเวลาโดยตามใจปากอย่างเดียว
โอ้ยกินอะไรเนี่ย โอ้โห combo set เอามาสองเซตด่วนเลย
ห้ามหรือเตือนเท่าไหร่ บิ๊กไม่ฟัง
อ๋ออย่าห้ามอย่าห้ามจะเอา
แถมยังขอเบิ้ลด้วยบิ๊กการกินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำตาลและไขมันสูงเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆนะ
combo set อือหือคุ้มคุ้มคุ้ม อือหือ
เช่นเบาหวานโรคอ้วนหลอดเลือดหัวใจตีบรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แต่พอดีและไม่ทานดึกจะดีกว่านะครับ
มันอร่อยจริงๆอืม โอ้ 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 โอ้
บิ๊กนายเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย หายใจไม่ออกโอ้โอ้เฮ้อเฮ้อ
บิ๊ก
โอ้ช่วยด้วยมิสเตอร์บี
ใจเย็นๆไว้บิ๊ก
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ตรวจยึดไม้พะยูงแปรรูป สามสิบ ท่อน ซุกซ่อนป่าชายเลนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองตราด ชาวเกาะช้างโพสต์เฟซบุ๊กผู้รับเหมาสูบน้ำทิ้งหลังฝนตกหนัก ปล่อยทิ้งไหลท่วมถนนลงทะเล ขณะจังหวัดตราดพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ลดลง หลังทุกภาคส่วนร่วมรณรงค์ป้องกันโรค ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดสนธิกำลังตชด.ป่าไม้และตรวจยึดไม้พะยูงแปรรูป สามสิบ ท่อน ซุกซ่อนป่าชายเลนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองตราด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรือตรีจิตรกรบุญมา ผู้บังคับหมวดอาวุธ กองพันทหารราบหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนำกำลังเฝ้าจับกุมผู้ลักลอบตัดไม้พะยูงในพื้นที่หมู่ที่สามบ้านปากคลองน้ำเที่ยวอำเภอเมืองตราด หลังได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีไม้พะยูงแปรรูปนำมาวางซ่อนไว้ในป่าชายเลน จึงได้นำกำลังเฝ้าเพื่อที่จะจับกุมตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมา แต่ไม่พบผู้กระทำผิดมาขนไม้พะยูงแต่อย่างใด จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ป่าไม้ นายวรพงษ์ผ่องจิต เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญการหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตรสามมะนาว และร้อยตำรวจเอกชวริตคำเชื้อ ผบ.ร้อยตชดหนึ่งหนึ่งหก นำกำลังตรวจสอบและงมไม้บริเวณลำคลองป่าชายเลนทั้งหมด สี่ จุด พบของกลางเป็นไม้พยุงแปรรูป สามสิบ ท่อน ความยาว สอง เมตร หน้ากว้าง สามสิบ เซนติเมตร หนา ยี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งเตรียมขนย้ายและส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านจากการตรวจสอบนั้นคาดว่ามีการลักลอบมาจากที่อื่นและซุกซ่อนด้วยการแช่น้ำเพื่อสะดวกแก่การขนย้าย โดยพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นป่าชายเลนห่างไกลชุมชน ง่ายต่อการขนย้ายและเรือขนาดเล็กสามารถเข้าออกได้อย่างสะดวก อย่างไรก็ตามด้านนายวรพงษ์ได้ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ทำการขนไม้พยูงเพื่อไปยังหน่วยป้องกันและรักษาป่า เพื่อทำการบันทึกการตรวจยึดก่อนจะส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองตราด หาผู้ลักลอบและเจ้าของไม้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ต้องจดเดี๋ยวให้
ชาวเกาะช้างบ่นลงเฟซบุ๊กผู้รับเหมาสูบน้ำทิ้งหลังฝนตกหนักปล่อยทิ้งไหลท่วมถนนและลงทะเล นายกเกาะช้างแจ้งผู้รับเหมาดูแลหลังทำภาพลักษณ์เสีย ระบุไม่ใช่น้ำเสียแต่จะต้องแก้ไข หลังจากเกิดฝนตกหนักที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดนานหลายวันจนทำให้เกิดน้ำหลากและให้ทำให้สะพานได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ในพื้นที่ก่อสร้างหลายแห่ง โดยเฉพาะที่บริเวณห้างค้าปลีกแห่งหนึ่งของอำเภอเกาะช้างดำเนินการก่อสร้างแต่มีน้ำท่วมขังในพื้นที่จนต้องสูบน้ำทิ้งเพื่อดำเนินการก่อสร้าง โดยผู้รับเหมาได้สูบน้ำออกจากพื้นที่และปล่อยลงมาตามถนนผ่านร่องน้ำก่อนจะไหลลงสู่หาดทรายขาวแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเกาะช้างส่งผลให้น้ำทะเลมีสีแดงขุ่นปนโคลนทำให้ชาวเกาะช้างที่เห็นเหตุการณ์ถ่ายรูปและลงเฟซบุ๊กของวิภาคเกาะช้างเพื่อสื่อสารกันซึ่งปรากฏว่ามีการแสดงความคิดเห็นไปในทำนองความไม่รับผิดชอบของผู้รับเหมาแม้จะไม่ใช่น้ำเสียแต่เป็นน้ำโคลนที่มีดินผสม จากเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังนายสัญญาเกิดมณีนายกเทศบาลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยได้รับคำตอบว่าห้างค้าปลีกกำลังดำเนินการก่อสร้างและมีการนำดินมาถมเพื่อปรับพื้นที่เมื่อเกิดฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ก่อสร้างจึงได้สูบน้ำออกและปล่อยน้ำปนโคลนไหลลงสู่ถนนทำให้น้ำลงสู่หาดทรายขาวซึ่งพบว่ามีสีแดงโดยทางเทศบาลเข้าไปควบคุมและระงับการกระทำได้เพราะมีเทศบัญญัติในเรื่องของการรักษาความสะอาดโดยจะแจ้งผู้รับเหมาให้รับทราบและแก้ไขเรื่องนี้ สำหรับเกาะช้างนั้นเป็นช่วงที่เป็นฤดูฝนผู้ประกอบการได้ใช้โอกาสนี้ที่นักท่องเที่ยวมีไม่มากในการปรับปรุงสถานที่ประกอบการและเร่งก่อสร้างเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงปลายปีที่จะเดินทางมาจำนวนมาก ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ สามจุดสี่ จังหวัดตราดเผย ผลการรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายอย่างต่อเนื่อง ทำให้พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกลดลง นายศรีวรางสังทอง หัวหน้าศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ สามจุดสี่ จังหวัดตราด เปิดเผยถึงสถานการณ์ไข้เลือดออกในพื้นที่ว่า ผู้ป่วยไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดตราดมีแนวโน้มลดลงจาก สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา พบอัตราผู้ป่วยต่อประชากรแสน ติดอยู่ในอันดับที่สองของประเทศ จากการรณรงค์กำจัดยุงลายด้วยการพ่นหมอกควันและการรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายในพื้นที่จังหวัดตราดอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ปัจจุบันจังหวัดตราดพบอัตราการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกของประชาชนอยู่ที่ สามร้อยเก้าจุดสองหก ต่อประชากรแสนราย อยู่ในอันดับที่สี่ของประเทศ โดยยอดรวมของผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก เจ็ดร้อยยี่สิบสอง โดยยอดรวมการพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย เสียชีวิต สอง ราย พบผู้ป่วยมากที่สุดในอำเภอเมืองตราด สามร้อยสิบเจ็ด ราย รองลงไปคือ อำเภอเขาสมิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย อำเภอบ่อไร่ หกสิบแปด ราย อำเภอเกาะช้าง หกสิบสาม ราย อำเภอคลองใหญ่ สี่สิบ ราย อำเภอแหลมงอบ ยี่สิบเจ็ด ราย และอำเภอเกาะกู่ สี่ ราย อย่างไรก็ตามศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ สามจุดสี่ จังหวัดตราด ยังคงดำเนินการเร่งรณรงค์ในเรื่องนี้ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวอย่างเกาะช้าง โดยจัดส่งเจ้าหน้าที่ลงไปดำเนินการพ่นหมอกควัน ร่วมกับเทศบาลเกาะช้าง และองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะช้างใต้เพื่อลดการแพร่ระบาด
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ชลประทานตราดเผยฝนที่ตกลงมาทำให้อ่างเก็บน้ำหกแห่งมีน้ำล้นอ่างจึงต้องพร่องน้ำออกเพื่อรองรับน้ำฝนที่จะตกลงมาเพิ่มอีกจากการที่เกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดตราดติดต่อกัน สามถึงสี่ วันส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่เหล่านั้นในส่วนของอ่างเก็บน้ำของจังหวัดตราดมีด้วยกันเจ็ดอ่างพบว่าความจุของอ่างที่สามารถเก็บน้ำได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ลูกบาศก์เมตรปัจจุบันน้ำในอ่างมีการเก็บไว้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สามเจ็ด ลูกบาศก์เมตรนายสมคิดสัมมาหัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำโครงการชลประทานตราดกล่าวว่าในช่วงที่ฝนตกหนักทำให้น้ำฝนไหลลงมาลงอ่างน้ำทั้งเจ็ดแห่งเป็นจำนวนมากรวมทั้งประตูระบายน้ำอีกสามแห่งซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำหกแห่งมีปริมาณน้ำมากจนล้นสปริงเวย์ออกมาทำให้โครงการชลประทานตราดได้จัดทำการระบายน้ำออกเพื่อรองรับน้ำที่จะตกลงมาอีกซึ่งปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำที่มีอยู่ขณะนี้จะส่งผลดีต่อการบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้งโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีคลองชลประทานผ่านดังนั้นคาดว่าหน้าแล้งนี้มีปริมาณน้ำจะพอใช้ทั้งอุปโภคและบริโภคสำหรับอ่างเก็บน้ำที่ล้นสปริงเวลได้แก่อ่างเก็บน้ำด่านชุมพลอ่างเก็บน้ำบ้านคลองมะนาวอ่างเก็บน้ำห้วยแร้งอ่างเก็บน้ำวังปลาหมออ่างเก็บน้ำคลองสะพานหินและอ่างเก็บน้ำคลองสโนส่วนอ่างเก็บน้ำเขาระกำและเขาระกำส่วนขยายปริมาณน้ำอยู่ในระดับปกติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดรณรงค์ล้างมือก่อนรับประทานอาหารพร้อมรณรงค์การจัดงานวันล้างมือโลก นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดเชิญชวนสถานศึกษาประชาชนผู้ประกอบการร้านอาหารทุกแห่งให้ความสำคัญและร่วมรณรงค์ล้างมือก่อนรับประทานอาหารและร่วมกิจกรรมวันล้างมือโลกในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญในการป้องกันโรคมือเท้าปากที่จะต้องรณรงค์กันทุกวัน นายแพทย์ชรัตน์ วสุธาดา นายแพทย์สาธารณสุขระบุว่า ในสถานศึกษามีเด็กและนักเรียนที่จะต้องปลูกฝังเรื่องการล้างมือตั้งแต่ยังวัยเยาว์เพื่อป้องกันการติดเชื้อที่สำคัญโดยเฉพาะช่วงที่มีการระบาดของโรคมือเท้าปากในสถานศึกษาการล้างมือก่อนบริโภคอาหารทุกชนิดจึงถือว่ามีความสำคัญอย่างมากและจะต้องปลูกฝังค่านิยมการล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร อย่างไรก็ดีจะต้องมีการปฏิบัติเป็นตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดอำเภอส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งโรงเรียนโรงพยาบาลวัดหรือสถานที่สาธารณะอื่นๆรวมทั้งร้านจำหน่ายอาหารจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีโดยจะต้องโดยกิจกรรมวันล้างมือโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้จะเป็นการสร้างความตระหนักให้กับประชากรโลกในการล้างมือด้วยน้ำและสบู่ซึ่งเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพและเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง